โอเคครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่ที่กันที่มาลัยฟาร์มนะครับ อันนี้เรามาเดินเที่ยวมาลัยฟาร์มกันนะครับ มาลัยฟาร์มนี่ก็น่าจะเป็นสวนสัตว์ แบบ ย่อมๆครับเล็กๆนะ ก็ น่าจะเข้าฟรีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่มาลัยฟาร์มมันมีสัตว์อะไรกันบ้าง ตามมาดูกันครับ ครับ
เดินนิดเดียวพอนะ
เอ้า ทำไมต้องเดินนิดเดียวเดินเยอะๆไม่ได้เหรอ
Nope.
เดินเยอะๆได้ไหม เดี๋ยว เดินทางนี้ก่อน
ทำไมอ่ะ
เขาล่ามโซ่อยู่ลูก
ทำไมเขาต้องล่ามโซ่ด้วย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
กวาง ไม่กลัวไม่มีลิงด้วย เนี่ยลิงลิงเจอลิง นี่พาขวัญมากระตานะ ตากับใหญ่ ลิง นี่เป็นเต่าอ่ะพี่เวนู่นอ่ะเต่าน่ะเต่าอยู่ตรงนู้นอ่ะไกลๆอ่ะ
ต่อจน
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นลิง
แย่ได้ไหม เขาเหรอ
บ้านลิงพี่เว
เดินนิดเดียวพอ
เดินเยอะๆเลย เฮ้ยงู งู งูยักษ์เห็นไหม
ยาก
งูยักษ์ โอ้ย งูมันนอนหลับ งูมันนอนหลับนะ อ๋อนี่ นี่เขาพาเด็กมาเที่ยวกันแน่เลย เด็กโรงเรียนใช่ไหมอ้วน มารถบัส ไปไปเดินเดินไปข้างใน อันนี้จิงโจ้อะ พี่เวจิงโจ้ใช่ไหม พี่เวกระโดดกระโดดจิงโจ้ให้พ่อดูหน่อยดิ
ใช่เหรอใช่จิงโจ้เนี่ย
ใช่ เหมือนจิงโจ้เลยจิงโจ้นั่นน่ะจิงโจ้ น่ะจิงโจ้
เอาพุง
สำรวจโลกกับพี่เวฮะ
Nope.
โอ้ย เราเรากำลังเดินสะพานสะพานรัก สะพานน้อยคอยรักเหมือนเดิมนะ หุยพี่เวมีกระต่ายด้วยลูก ดูกระต่ายดิ หุยนี่เวนี่ ตัวอะไรรู้จักเวไหม
ไม่อยากมาให้ตลอด เอาพี่ปิ่นให้เปล่า เอาให้น้องพาด้วยเอาพี่ปิ่นเอาไปไป
มาเวยพ่อถือให้อันเนี้ย
ให้มาก็ได้มา
ฮะ
รอก่อนรอก่อนนี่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 ขาขวานี่ ขาขวานี่ ขาขวานี่
อันนี้อันนี้อะไรอ้วนแพะเหรอ แกะ พี่เวให้อาหารแพะ
อืม
นี่มาพี่น้องนะสองคน
อืม น้องพายให้ไหมลูก อืมพาให้ให้น้องพาให้มั่งลูก น้องพาให้มั่ง นี่ตรงนี้เยอะเลยตรงนี้เยอะเลยตรงนี้มานี่
พี่เวให้ให้อาหารแพะเนี่ยแพะหรือแกะ ไปพี่เวไปไปให้ตัวนู้นด้วยป่ะ นู่นน่ะ มีหลายตัวเลย
มานี่ โอ้ยแย่งแล้วนะ
มันกินน่าอร่อยมากเลยนะ
โว้ยมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่เวมาแล้วเนี่ย หลายตัวเลย
อืม
ไปแล้ว
เฮ้ยตัวแสบถูกผูกไว้อะ
ตัวแสบถูกผูกไว้นู่นน่ะตัวแสบอ่ะพี่เว
อืมดูดิเฮ้ยมันปีนขนาดนี้เลย
แต่มันมันหน้าเหมือน
ว้ายไม่จับนะลูกไม่จับจับอย่าไปจับนะ
เดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันกัดหำนะ
ว้ายมีตัวเมียมี
ตัวเมียมีนมด้วย
มีตัวผู้หรือเปล่า
แม่ให้พี่เวหน่อย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวไป
จริง
อืมเอาพอขวัญนะให้ตัวนี้หน่อย เฮ้ยตัวสีน้ำตาลน่ะลูก
พี่เวให้อาหารไอ้พาขอนให้อาหารแพะนะคุณยาย
พ่อปีเลย แก
นี่
พี่เวบอกอย่าแย่งกัน
แล้วมาอีกว่ะ ไปไปไปเลี้ยงตัวอื่นนะไปอื่นนู่นตรงนู้นก็มีนู่นเหรอ
เดี๋ยว ก็มี
มันดื้อโอ้ย พี่เวกลัว กลัวกลัวกลัวแพ้พี่เววิ่งป่าราบเลยนะ มีนกนกกระจอกเทศนะ พี่เว พี่เว นกกระจอกเทศอะลูก อันนี้ตัวอะไรอ่ะ นี่กวาง
ให้ไหมลูก ให้ไหม
อันนี้กวางนะ หลายตัวเลย
อย่าเดี๋ยวมันงับเรา มันก็ไม่กลัวเลยนะเอาป่ะลูกไปให้ป่ะอะไรให้แล้วล่ะ
อันนี้กวาง หลายตัวมาก มันหน้าเหมือนพาขวัญมากเลย
ไม่ ค่อยกินแล้ว ไปนี่ลูกเนี่ยให้ควานให้พ่อขวัญให้ยายพาให้ดิ มามา
ฟักทองถือแครอทให้กวางกินนะ
เออไม่กินนะ นู่นไปให้ตรงนู้นมั่งก็ได้ลูก ไม่ได้จระเข้
ในนี้มากันครบเลย
ไม่ได้ไม่ได้ลูกยืนดูอย่างเดียว ใกล้นะ อย่าเข้าไปใกล้นะพี่จิน
ไม่ไปให้ ให้กวาง
พาแม่
มันหิวนะ สงสัยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงแน่เลย
อืม ให้ตัวเล็กมั่งลูกให้ตัวเล็กมั่ง
ไม่ให้ให้ให้ตัวเล็กบ้าง เออ
เฮ้ยอย่าดันกัน
เวบอกอย่าแย่งกัน
อย่าแย่งกัน
เอออย่าแย่งกัน
พอแล้ว พอแล้วเก็บไว้ลูก
นอกจากจะดื้อแล้วยังคุยกับกวางรู้เรื่องเลย Nope. พี่เวนี่มันอะไรอะลูก อันนี้บ่อน้ำนะไม่ใช่บ่อปลา
น้ำไม่มีปลาเลย
เว เวจระเข้ยักษ์
ดูดิเห็นไหม
จระเข้ยักษ์
ไม่ไม่ขึ้นไปนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไป
อ่ะจระเข้ยักษ์เห็นไหม
ไม่เอาไม่เอาห้ามเกาะห้ามเกาะน่ากลัวไม่ได้ไม่ได้ตกลงไป
จระเข้นอน
ไม่ได้ดูแค่ตรงนี้ก็พอนะ
ตัวใหญ่ไหมพี่ยิงเดี๋ยวตัวจระเข้ตัวเบ้อเร่อเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบโอ้เยอะ
ไม่ไม่ ยายไม่ตาไม่ให้ขึ้นไม่เอาอันตราย
น่ากลัว
อันตรายใช่ไหมพ่ออืม ไม่ใช่ปลาแต่
จระเข้ลูกจระเข้
อืม
พ่อ
จระเข้หลายตัวเลยนะ
หน้าตาเหมือนงูเลย
หน้าตาเหมือนงูเลยจระเข้นี่นะหน้าตาเหมือนงูใช่เหรอ
พ่อ
ลงมาลงมา นี่ด้านนี้ดิกระต่ายอยู่นี่ยาย
เฮ้ยกระต่ายมีกระต่ายด้วยอะไรวะ
เนี่ย
หัวหน้า
เออ อย่าไปแย่นะมันงับมือเลยนะ
อีกัวน่ากับอีน่ากลัวมันเหมือนกันไหมพี่เว
นี่กระต่ายอยู่นี่
กระต่ายน้อย พี่เวเข้าเข้าไปด้านในไหม เข้าไปให้อาหารกระต่ายไหม พี่เวเข้าไหม กระต่ายน้อย
ใบกะเพราให้หน่อย ใบกะเพราลูก
เรามา ดู นกอีมูนะนี่นกอีมูนะ หลายตัวเลยที่มาลัยฟาร์ม พ่อโอเพิ่งรู้นะว่า กระต่ายกินใบกะเพรา
อืมเข้าไปแล้ว
กระต่ายมันกินใบกะเพราเหรอพี่ ทำไมถึงกินใบกะเพราอ่ะ
กินแครอทมากๆแล้วมันท้องเสียค่ะ
อ๋อ เหมือนกับ เหมือนกับใบกะเพรามันเป็นยาถ่าย
อืม
ประมาณนั้น นี่เป็นความรู้เลยนะ ว่า ว่าพี่เวก กระต่ายอ่ะกระต่ายถ้ากินแครอทมากๆอ่ะมันจะมันจะท้องอืด
มาให้แม่หน่อย
พี่เวให้อาหารกระต่าย เนี่ยพี่เวเนี่ยลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้อ่ะ บอกอย่าแย่งกันอ่ะป้อนเร็ว เอาเอาใส่ปากเลยลูกพี่เว หากิน กระต่ายกินใบกะเพรา แล้วพี่เขาบอกว่า ถ้า <laughs> กระต่ายกัน
ให้พี่เอาไปความฝันอยากเอาไปให้เขาครับ ให้ไหม ให้ไหม ให้เหรอ กลัวไหม โต๊ะจับไหม กลัว
อ่าพี่พี่เวเดินไปครับ เดินเดินไปทางข้างๆพี่เขาอ่ะอ่าเข้าไปเลยข้ามไปเลย ดูปากด้วยดิดูปากกระต่ายด้วยลูกเออ พี่จะเดินข้ามไหม ลงมาครับ นั่นน่ะเอาเอาไปให้กระต่ายลูก เออ เอออย่าแย่งกัน ไปหมดแล้วไป เฮ้ย กัดตูด กระต่ายกัดตูดเด็ก เยอะ
แต่ที่จริงค่อยไปล้างมือนะลูก
ไป
ค่อยๆ เหนื่อยเท่าไหร่อ่ะให้มันให้คุยกว่า กะเพราสี่สิบ กะเพราสี่สิบเอาไปให้อีกว่ะไอ้ที่เราไปให้กระต่ายว่ะเอาให้นี่บอกเลย
นี่หมานะ หมาน้อย หมาน้อย
มามามา
นี่คุณตาให้แครอทมา ไอ้นก นกอีมู นกอีมูนกอีมูไม่ให้นกกระจอกเทศ มาให้ม้านี่ มันอยู่ด้วยกันได้ มันไม่กัดกัน
นี่นี่ให้มานี่ให้มานี่เหรอ
สวยดีนะครับ ที่มาลัยฟาร์ม สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเตะหลุย สตอรี่นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม